หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2515 เพื่อปฏิบัติงานด้านยุทธศาสตร์ในการป้องกันการแทรกซึมบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติ ด้วยการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคม จิตวิทยา รวมทั้งให้ความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ มีภารกิจในการพัฒนาประเทศ เพื่อเสริมความมั่นคง ช่วยเหลือประชาชน ประชาสัมพันธ์เสนอข่าวสาร ส่งเสริมอาชีพให้ราษฎร และสนับสนุนกิจกรรมของหน่วยทหารเพื่อการพัฒนาประเทศ เป็นหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาค 3 มีพื้นที่รับผิดชอบ 3 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน และจังหวัดลำปาง โดยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่ที่เป็นเขตติดต่อกับชายแดนประเทศสหภาพเมียนมา รวม 5 อำเภอ ได้แก่ อำเภอแม่อาย อำเภอฝาง อำเภอชัยปราการ อำเภอเชียงดาว และอำเภอเวียงแหง และมีตำบลที่ติดเขตชายแดนอยู่ทั้งสิ้น 12 ตำบล รวมระยะทาง 227 กิโลเมตร หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 มีหน่วยขึ้นตรง ประกอบด้วย กองบังคับการ หน่วยช่างพัฒนา หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต และหน่วยบริการสนับสนุน การปฏิบัติงานของหน่วยเป็นไปตามกรอบ 8 แผนงานหลักของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดังนี้ แผนงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคม เป็นการสร้าง ซ่อมปรับปรุงเส้นทางลาดยาง เส้นทางคอนกรีตเสริมเหล็ก และเส้นทางลูกรัง เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการคมนาคมของราษฎร แผนงานส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ สนับสนุนส่งเสริมให้ราษฎรมีความรู้ในการประกอบอาชีพด้านการเกษตร และการเลี้ยงสัตว์ทำประมง รวมถึงส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มอาชีพต่างๆ นอกจากนี้ หน่วยยังได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้เกษตรธรรมชาติ ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่มีความสมบูรณ์ มีกิจกรรมครบถ้วน ตามวงจรชีวิตของเกษตรกร เพื่อให้ราษฎรได้เข้ามาศึกษา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อนำไปประยุกต์ปรับใช้กับวิถีชีวิตของตนเอง นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ขึ้นในพื้นที่เป้าหมาย โดยหน่วยสนับสนุนกิจกรรมเพิ่มเติม ซึ่งปัจจุบันมีศูนย์การเรียนรู้อยู่ภายนอกหน่วยจำนวน 2 แห่ง แผนงานน้ำกินน้ำใช้ เพื่อช่วยเหลือให้ราษฎรมีน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค และน้ำในการทำเกษตรกรรมอย่างเพียงพอ ประกอบด้วย การขุดสระเก็บน้ำ ก่อสร้างแหล่งเก็บกักน้ำ สร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก ก่อสร้างทำนบกั้นน้ำนทพ. คลองส่งน้ำและขุดลอกแหล่งน้ำเดิม นอกจากนี้ยังได้รับมอบโครงการฟื้นฟูสภาพพื้นที่ลุ่มน้ำปิงตอนบนด้วยการน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการอนุรักษ์ดิน น้ำ และป่าไม้ โดยการก่อสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ซึ่งในแต่ละปีจะก่อสร้างฝายถาวร ฝายกึ่งถาวร และฝายผสมผสานจำนวน 800 ถึง 1,000 แห่ง ผลจากการดำเนินงานเพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนที่สามารถนำมาเป็นรูปแบบหรือโมเดลในการแก้ปัญหาเรื่องน้ำแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน แผนงานพัฒนาชุมชนและสาธารณูปการ เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่ชุมชน การมีส่วนร่วมในการพัฒนาของชุมชน แผนงานด้านการสาธารณสุข เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่เจ็บป่วยในท้องถิ่น ซึ่งหน่วยมีการจัดเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุข ร่วมกับส่วนราชการและเอกชนออกให้บริการตรวจสุขภาพ ให้กับราษฎรในพื้นที่ห่างไกล เป็นประจำทุกเดือน แผนงานการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาส่งเสริมให้เยาวชนในท้องถิ่นได้รับโอกาสทางการศึกษาเพิ่มมากขึ้น ทำนุบำรุงศาสนา และรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ประกอบด้วยงานที่สำคัญ เช่น การจัดการฝึกอบรมเยาวชน การจัดการศึกษาให้แก่ผู้ด้อยโอกาส ซึ่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 ได้จัดตั้งโรงเรียนชาวไทยภูเขา ตั้งแต่ปี 2516 ในพื้นที่ของหน่วย เพื่อนำเด็กจากชุมชนในพื้นที่สูงตามแนวชายแดนมาเข้ารับการศึกษาตั้งแต่เด็ก เพื่อปลูกฝังให้มีอุดมการณ์ มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองที่ดี โดยเป็นการศึกษาแบบสงเคราะห์ให้อยู่ประจำตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงป.6 มีจำนวนนักเรียน 124 คน ผลการดำเนินการจนถึงปัจจุบัน มีนักเรียนจบการศึกษาจากโรงเรียนชาวไทยภูเขาไปแล้ว 42 รุ่น รวม 668 คน
พิเศษวันนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นเด็กชายขอบที่มาจากชนเผ่าที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์แต่ว่าการเข้ารับการฝึกแบบทหารก็ทำให้เด็กเหล่านี้กลายเป็นกำลังสำคัญของชาติได้ครับติดตามจากรายงานของคุณมะลิแซ่ฉินครับ
แม้จะไม่สง่างามเท่าทหารรุ่นพี่ แต่ความพร้อมเพรียงของก้าวที่ยืดออกไปอย่างอกผายไหล่ผึ่ง ก็ทำให้เด็กๆชาวเขาจากโรงเรียนชาวไทยภูเขานพคในความรับผิดชอบของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กลายเป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็น
ให้เขารักชาติไทยแล้วก็เทิดทูนพระมหากษัตริย์ของเรา แค่นี้ผมก็ถือว่ามีความประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดแล้วครับ
แม้จะเป็นโอกาสเล็กๆ แต่ถือเป็นการจุดประกายครั้งสำคัญที่จะพัฒนาให้เยาวชนจากชาติพันธุ์ที่หลากหลาย เป็นกำลังสำคัญของชาติได้ในอนาคต
แผนงานการปฏิบัติการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์ มุ่งเน้นให้ข่าวสารที่ถูกต้องแก่ประชาชนในท้องถิ่น สร้างความเชื่อมั่นศรัทธาในรัฐบาล และสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และกองทัพ โดยมีแนวทางในการประชาสัมพันธ์ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วย แผนงานสังคมสงเคราะห์และอื่นๆ มุ่งเน้นให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน ในยามที่เกิดภัยพิบัติต่างๆขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้ง อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย และภัยหนาว โดยได้จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของหน่วย ศูนย์รับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยขึ้น ณ ที่ตั้งหน่วย และติดตามสถานการณ์ที่อาจจะเกิดภัยพิบัติขึ้นอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ หน่วยยังได้รับงบประมาณในการจัดทำโครงการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศในเขตทหารของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยดำเนินการพัฒนาอาคารสถานที่ของหน่วยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน ประกอบด้วยการปรับปรุงอาคารบ้านพักรับรอง2หลัง การก่อสร้างอาคารต้อนรับ และบริการนักท่องเที่ยว1หลัง จัดหาอุปกรณ์ในกิจกรรมการออกกำลังกาย การบันเทิง พร้อมป้ายประชาสัมพันธ์เส้นทาง และสถานที่ท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจ และยังจัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยจัดทำกิจกรรมจักรยานเสือภูเขา และจัดทำสนามแข่งขันโมโตครอส เพื่อช่วยแก้ปัญหาเด็กเยาวชน ที่เสี่ยงอันตรายจากการแข่งขันบนท้องถนน ให้มาแข่งกันในสนามแทน และยังช่วยแก้ปัญหาการบุกรุกที่ดินของหน่วยในระยะยาว ด้วยการนำพื้นที่มาสร้างประโยชน์โดยรวมแก่ราษฎร ด้วยตระหนักดีว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ตรงใจประชาชนได้มีความสุข สร้างรอยยิ้มได้อย่างเต็มเปี่ยม หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 จึงได้เร่งดำเนินทุกโครงการตามแนวนโยบายของรัฐบาลและกองทัพ เป็นแนวทางสำคัญเพื่อสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป